เอาพี่ไอ้เลือดผมมันลด
เจน เลือดรถเหรอ
เลือดลด
เฮ้ยระเบิดผมเล่นคนเดียวนะเว้ย
ตกลงเลือดเลือดเลือดรถหรือเลือดมึงเนี่ย
เลือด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  ทั้งคู่ทั้งคู่
มันน่าลองว่ะ
ปลาปลาปลาหิมะให้
อย่าอย่าเล่นระเบิดนะอย่าเล่นระเบิดนะอย่าเล่นระเบิดนะ
ปลาหิมะให้มันอุดตันในตัดไว้
หิมะหิมะหิมะ
โอ้หิมะนะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ในรายการบกชนบกชแนลนะครับในวันนี้นะครับผมไอจะมาเฮ้ยนี่กูพูดเร็วเกินไปหรือเปล่าวะ
ไม่รู้พี่
ไม่เร็ว
อ่าอีกอีก
ไม่เร็วนะ
ไม่เร็วพี่ไม่เร็วไม่เร็ว
เอาเอาเอาใหม่ก็ได้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ในรายการบกชนบกชแนลนะครับในวันนี้นะครับผมไอจะพา test นะครับผมรถเอ่อ Hakuchou นะครับผมกับ X แปดสิบ นะครับก็เป็นวันเดียวที่ถ่ายกับรถอะไรนะรถเอ่อในในตัวหัวคัด
เอ็กแปดศูนย์กับในตัดพี่เอ็กแปด
เอ็กแปดศูนย์
เออ
ศูนย์ไอ้รถในตัดอะ
โอเคเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันครับต่อเออในการแนะนำตัวเนี่ยก็ตอนนี้เรียงไม่เป็นระเบียบคนนี้ใครครับเป็นการสุ่มไง random random ไอคนยืนนู่นในไกลใครครับ
คาตามิครับ
ต้น ที ซี จี นะผม
คนนี้ครับ
เออผมอนุเบสคนเดิมเพิ่มเติมเป็นเกย์
สัตว์ โอเคปล่อยมันไปครับไม่ต้องให้มันแนะนำตัวครับนี่ใครครับ
โอคาตามิครับ
นี่ครับอันนี้พี่แจ็คครับผมพี่แจ็คดอสันครับผมก็ดอก็สั้นนั่นแหละครับเออเขาพูดไม่ได้ไงกูเลยกล้ากล้าไง
สองครั้งนะ
อ่ะใครครับเนี่ย เงียบหาแม่มึงเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยนุ่นใครครับนุ่นใครครับนุ่นใครครับ
นัดครับ
โอเคนี่ใครครับเนี่ย
อนุเบสครับคนเดิม
คนเดียวสองรอบแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหเอ้า แล้วตายเลยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ผมจมกับฮอเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเรามา test กันนะครับผมเดี๋ยวรอ
เฮ้ยพี่
อนุวีมาแป๊บนึง
รอสัญญาณ
ผมเกิดผม
โชว์ skill อะไรอะโชว์ skill อะไรต้นต้นบอกพี่เมื่อกี้ต้นโชว์ skill อะไร
อ่ะก็นึกว่าอยู่ใน YouTube ไง
สุดยอด
ไปไปไป
มาขึ้นฮอครับผม
โคตรเก่ง
มาเดี๋ยวให้สัญญาณโดยต้นใช่ไหมเดี๋ยวต้นนับหนึ่งสองสามปุ๊บต้นกดระเบิดโอเคป่ะ
ใช่ ครับผม
อนุวิทย์เอาฮอขึ้นเลยครับ
เอาหอขึ้นเลยใช่ไหม
เอาฮอขึ้นเลยขี่ข้างๆนะโอเคไหมไม่ไม่เอาขี่แบบแคสมิธนะไม่เอานะ <laughs> ไป
เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมโยกย้ายสายสะโพกก่อน
เสียงหัวเราะมัน
นี่เฮ้ยมึงจะสูงไปไหนรถมันอยู่ข้างล่าง กูว่าแคสมิธน่าจะดีกว่าแล้ว โอเค
ผมไม่ได้ขับนานแล้วพี่ไม่ได้ขับนาน
โอ้
ในเทอมมานมันทำไปตรง
นานไม่นานไม่รู้อ่ะแค่เก็บล้อมึงยังไม่เก็บเลย
รู้ป่ะ
โอเค
เก็บอะไรอ่ะ
มา ต้นนับเลยต้น
หนึ่ง สองสาม
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยเอาฮอต่ำกว่านี้ได้ไหมมึงจะเอาสูงทำไมเนี่ยเฮ้ย ตามตามรถไม่ทันโอ้ปาล์ม
ขอขับไปตาม
กูไว้วางใจคนผิดแล้วเนี่ยยิบหา
ไม่ได้ขับนานน่ะ
โอ้โหเอ้ย Hakuchou แรงกว่าเหรอ
ลองแบบให้ไม่ไม่ยกล้อได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ๊ย
โอ้
ไม่ยกล้อแพ้เลยวะ
ย นั่นแหละชัดเจนเลยกูเอาคนมาเบียดชิบหาย
พี่ไอ้
โอ้ยโอเคครับเดี๋ยวครั้งนี้นะครับเราจะไม่ให้ Hakuchou ยกล้อนะครับผมนับนะครับแอคไม่ขึ้นสูงอีกนิดนึง โอเคหนึ่งสองสามไปครับไป เอออย่ายกล้อนะต้นแต่หมอบได้กดตัว shift ไว้กดตัว shift ไว้ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะแคทมิดแคทมิดกดเลขแปดดิแคทมิดเออตามตาม
กดแล้ว
โอ้โห
ไม่ยกล้อก็แพ้ไง
เฮ้ยตกตกลงถ้าคือถ้าไม่ยกล้อนี่คือแบบมันจะช้ากว่าใช่ไหม
แพ้ใช่ใช่มันต้องยกล้อลองป่ะตรงนี้ลองป่ะ
ใช่ไม่จับของเรา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ลองแล้วพี่ ยกล้อชนะ
โอเคมาเดี๋ยวเราเอาเอากลับรอบนึงมาเดี๋ยวทางนี้ให้ให้ให้ยกล้อเลย
โอเคโอเค
เอาเอ้ย เอาไนตัสแข่งแข่งกับ Hakuchou เปล่า
ใจเย็นมันต้องชนะอยู่แล้ว <laughs> มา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 
มันต้องชนะอยู่แล้วป่ะวะ
โหเข่งแก๊งแปดศูนย์ยังชนะเลย
โอเคเฮ้ยต่อให้ X แปดศูนย์สักหน่อย X แปดศูนย์ขี่ออกมาหน่อยแค่ X แปดศูนย์ขี่ออกมาหน่อย
เอาไปได้เอาไป
เออโอเคพอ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 โอเคเดี๋ยวพี่จะนับนะ
ไอ้ของผมแต่งครบไปอีกนะ
นับนะหนึ่งสองสามไปครับไป ยกล้อ <laughs> โอ้ยเอ้ย
ลืมยกลืมยก
เฮ้ยทันไหมทันไหมทันไหมต้น
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัดหน้าทำไมเฮ้ยโอ้ ทำไมตุ๊ดอย่างเงี้ยเกม
มีโกงมีโกง
เออโกงอ่ะ
มีโกงด้วย
โอ้โหชนะแบบ
ชนะรัวเลย
นี่กัน นี่ขนาดต่อให้นะเนี่ยโอเคผลสรุปแล้วนะครับผมคือ
เฮ้ย
Hakuchou แรงกว่านะครับถ้ายกล้อนะครับถ้ายกล้อ
ถ้าไม่ยกล้อ
Hakuchou แรงกว่านะครับแต่ถ้าไม่ยกล้อนี่ X X แปดศูนย์เอาไปเลยนะครับ
ต้องทางตรงด้วยนะ
โอเคครับเดี๋ยวเราขอจบเพียงนี้คลิปเท่านี้นะครับผมก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์นะครับอยากให้แต่งรถสีอะไรคอมเมนต์นะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ให้ด้วยนะอย่าลืมเจ็บตาเจ็บตูดครับผมอ่ะบ๊ายบายกันหน่อยเฮ้ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย